สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้กลับมาพบกับว่านใน กลุ่มขมิ้นนะคะ พาลุยดงว่านกลุ่มขมิ้น ซึ่งเป็นหน้าหนาวก็เป็นช่วงฤดูกาลที่มีการเริ่มมีการขุดหัวว่านกลุ่มขมิ้น ว่านตัวนี้เป็นว่านที่ค่อนข้างหายากพอสมควร แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ชื่อของเขาคือนารายณ์แบ่งภาคค่ะ เราลองมาดูในตำราเล่ม108มา108ว่านมหัศจรรย์เล่ม1นะคะ อันนี้ผู้เขียนคืออาจารย์เชษฐา ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ว่านนารายณ์แบ่งภาคนะคะ หัวและใบคล้ายขมิ้น คือต้นนี้เขาก็เป็น กลุ่มว่านที่อยู่ในวงขมิ้นที่เจริญเติบโตในหน้าฝนแล้วก็ยุบต้นเหลือแต่หัวในหน้าหนาวหรือหน้าแล้งนะคะ เพราะฉะนั้นหัวและใบคล้ายขมิ้นแต่ก้านใบยาวกว่า บรรยายไว้ว่าก้านใบยาวกว่าแล้วก็ใบบาง สีของใบและก้านใบเขียวเข้ม โคนก้านใบมีสีขาวเล็กน้อย พอมองเห็น รากใหญ่เป็นตุ้มสำหรับอุ้มน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง คือตุ้มพวกนี้ปลูกไม่ติดนะคะ ถือว่าเป็นหัวสะสมอาหารของพืช ซึ่งในกลุ่มขมิ้นเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นตุ้มๆแบบเนี้ยอยู่เยอะ ไม่ใช่ส่วนที่จะเอามาขยายพันธุ์นะคะ ส่วนที่ขยายพันธุ์คือแง่งหรือว่าหัวของว่าน เขาบอกว่าหัวว่านมีลักษณะยาวเรียว นี่คือเอกลักษณ์ของว่านนารายณ์แบ่งภาคนะคะ เขาจะมีความยาวและความเรียวกว่าชนิดอื่น คล้ายๆกับขมิ้นอ้อยเหมือนกัน แต่ขมิ้นอ้อยอ่ะจะเป็นสากที่ดู อวบแล้วก็ทู่กว่านี้นะคะ แต่นารายณ์แบ่งภาคเนี่ยเขาจะยาวเรียว แล้วก็มีข้อหุ้มเป็นข้อข้อ มีข้อหุ้มเป็นข้อข้อนะคะ เขาบอกว่าปลายงอนช้อนขึ้นด้านบน อาจจะเป็นว่า ปลายงอนช้อนขึ้นด้านบน ปลายงอนช้อนขึ้นด้านบนดิน ไม่แน่ใจว่าหมายถึงปลายของตัวหัว หรือเปล่า นะคะ แต่ว่าอันนี้ ปลายเขาจะยัง งุ้มลงอยู่ แต่ว่าถ้าอันล่างๆซึ่งถือว่าแก่แล้วก็จะเริ่มออกขึ้น อันนี้การเก็บกู้อาจจะอยู่ในระยะที่ยังไม่แก่จัดเต็มที่นะคะ อย่างอันนี้ หัวเขาหลุด ออกมาจากแง่งเขาหลุดออกมาจากหัวใหญ่ น่าจะเป็นรากต้นที่แก่สุด หัวรากที่ส่วนที่แก่สุด ก็จะเริ่มเห็นความ ขึ้นของเขานะคะ อันนี้ตรงกำลังจะขึ้น แต่อันนี้เป็นรากอ่อนที่เกิดขึ้นทีหลังก็ยังลงอยู่ ก็คือลักษณะก็คือจะลงมานี่แล้วก็จะช้อนขึ้นมาอีกที ก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ประโยชน์เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันและเป็นว่านยาชั้นดี เหมาะสำหรับหญิงที่คลอดบุตรใหม่ๆ เพราะแก้เลือดตกใน ไล่โลหิตที่ร้ายๆออกให้หมด ใช้น้ำสุราเป็นกระสาย หรือจะตำผสมกับน้ำข้าวเหนียวกินเข้าไปก็ได้ กินแก้เลือดกระทำดีนักแล คือเราอะชอบความสละสลวยของภาษา ดูสิใช้คำว่ารือจะตำผสมกับน้ำข้าวเหนียวกินเข้าไปก็ได้ กินแก้เลือดกระทำดีนักแลไม่รู้สิ <laughs> เป็นคนโบราณเลยชอบภาษาโบราณโบราณ วิธีปลูกใช้ดินปนทรายเป็นเครื่องปลูก คือว่านที่เราต้องการหัวนะคะ ให้พยายามปนทรายเข้าไว้แล้วจะได้เป็นหัว การปลูกว่านกลุ่มขมิ้นลงกระถางเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะคะ คือส่วนใหญ่ ว่านจะไม่ค่อยเป็นหัว ซึ่งเท่ากับ เราก็มีโอกาสที่จะเสียสายพันธุ์หรือสูญพันธุ์ไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องปลูกลงกระถาง ควรจะปนทรายเยอะๆ หรือถ้าปลูกลงดินได้ยิ่งดี แต่การปลูกลงดินก็มีปัญหาอีกนั่นแหละ เพราะพอว่านกลุ่มขมิ้นเนี่ยพอลงดินไปถ้าไม่ชำนาญจริงๆในการที่จะแยกลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเขาเนี่ย ไปไปมาๆเราจะเริ่มหลงดงขมิ้นละว่าต้นไหนเป็นต้นไหนซึ่งเราว่านะ ตอนนี้ทุกลังว่านหรือทุกนักสะสมว่านกลุ่มเนี่ยจะต้องมีต้นที่ไม่รู้ชื่ออยู่เยอะมาก ใครก็ใครเถอะนะคะ เว้นแต่โอ้โห สุดยอดของเซียนจริงๆท่านอาจจะแยกได้ทุกต้นทุกตัวทุกหัว ก็ สุดยอดน่ะใครแยกได้ยอมรับมาก วันและเดือนที่ควรทำการปลูกว่านเขาบอกว่าว่านนี้ให้ปลูกวันอาทิตย์และวันพุธกลางคืน คือว่านสายคงกระพันนะคะ มักจะปลูกกลางคืนหรือปลูกข้างแรม แต่ถ้าเป็นสายเมตตามหานิยมเนี่ยจะมักปลูกข้างขึ้น นะคะ จะได้ว่านที่ทรงคุณค่าทางยาอย่างแท้จริงเดือนที่เหมาะสมคือเดือน5และเดือน6โดยไม่จำกัดข้างขึ้นข้างแรมคืออันนี้เขาเน้นให้ปลูกกลางคืนไม่จำกัดข้างขึ้นข้างแรมแต่ปลูกเดือน5และเดือน6วันและเดือนที่ควรทำการขุดหรือกู้ว่านวันอังคารและวันพฤหัส เดือน10หรือเดือน12อันนี้เป็นเดือน12หรือเดือนอ้ายเนี่ย ก็พอดีพอดีนะคะ พระคาถาสำคัญที่ใช้ในการเสกว่านเพื่อปรุงยาท่านให้บริกรรมพระคาถา อิติปิโสภควาจนถึงภควาติเสกตามกำลังวันที่จะทำการนั้นๆอย่างเช่นวันศุกร์ก็สวดเยอะกว่าเพื่อนคือ21จบจำได้วันเดียว ในขณะที่บริกรรมพึงกระทำใจให้แน่วแน่อย่าวอกแวก ยิ่งมีสมาธิเท่าใดความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นแล ผู้มีปรีชาพึงสังวรเทิน สถานที่ตั้งอันเหมาะสม ว่านนี้เป็นว่านสำคัญมากว่านหนึ่งควรหาที่ตั้งให้เหมาะสมกับความสำคัญอันนี้ ด้วยการหาที่ตั้งเป็นพิเศษอย่าให้สตรีและเด็กตลอดจนกระทั่งสัตว์เลี้ยงข้ามไปข้ามมา ควรตั้งว่านสูงกว่าธรรมดาทั่วไปพยายามให้เด่นเห็นชัดแล้วจะทวีคูณอย่างสุดประมาณโอ้แจ๋ว คือเป็นคำบรรยายที่ดู อลังการดีนะคะสมคุณค่าของความเป็นว่าน นะคะก็เลยเอามาให้ดูว่าเนี่ยแหละคือว่านนารายณ์แบ่งภาคที่มีเอกลักษณ์ก็คือหัวของเขา อันนี้เราจะว่าหัวเรียกว่าหัวนะคะแล้วก็ส่วนนี้เราจะเรียกว่าแง่งแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นต้มน้ำสะสมอาหารซึ่งไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ ส่วนที่ขยายพันธุ์ก็คือหัวซึ่งสามารถตัดแบ่ง เป็นชิ้นๆข้อๆได้นะคะแล้วก็แง่งเนี่ยทุกแง่งเล็กแง่งน้อยเนี่ยสามารถเอาไปหักบิเพื่อปลูกขยายพันธุ์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ขอจบเรื่องว่านนารายณ์แหว่งภาคว่านดีว่านเก่าแก่ว่านสำคัญตัวหนึ่งที่ นักสะสมนักเล่นว่านสายกลุ่มว่านขมิ้นกลุ่มขมิ้นเนี่ย ก็ยังไงก็ต้องมีค่ะ ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ